ต้องให้เจอสักครั้งใช่ไหม
เออไม่เจอสักครั้งนะ ไม่งั้นก็ไม่หยุดนะ
เออ
ซอมบี้
แขวนปะระเบิดระเบิดเครื่องไม่อุ้มปะ
ไม่ครับ
เออไม่แสดงว่าไม่มีหรือไม่หรือมัน วะ
ไปเพื่อน เอาทีวีออกก่อน อุ้ยเฮียเอาทีวีออกไม่ทัน ชื่ออะไรวะ อะไรครีม ไม่เล่นเหรอ เฮ้ย อยู่นิ่งว่ะ
เฮ้ยไมเคิลจอแดนไมเคิลจอแดนไมเคิลจอแดนอยู่ข้างหลังอุ้มข้างหลังอุ้ม
มันมาเงียบ มันไม่มีเสียงหัวใจ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ปั่นในบ้านว้ายเฮีย
รู้แล้วตัวอะไร
โทษโทษโทษ ปั่นเสียเวลา ว้าเฮียตกใจ
ทำไมอยู่ตรงไหนพี่อุ้ม
ฆาตกรไม่เล่นไม่เล่นอีกแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวไบค์ตัวเดิมวะเนี่ยปั่นหมดกำลัง
ไมเคิลจอแดน
ไอ้เหี้ย
ไม่ ลงมาข้างล่างมาลงมาข้างล่างผมคิดว่าพี่จะกระโดดลงรูมาขึ้นมาข้างบน
ยังไงดีวะแม่งเอ้ย ว้ายเหี้ยตกใจไอ้สัส
โอ้ชาวจีนชาวจีนด้วยวายแล้วชาวจีน
แม่งวิ่งพุ่งลงมัน
อืม
มันลงแล้วมันก็วิ่งพุ่งขึ้นมาเห็นแบงค์เห็นปะ ไม่ไม่เชื่อหรอก
สงบเสงี่ยมเจียมตัว
ว้ายเฮีย
ไอ้เหี้ยกูก็พักเลยไงกูตกใจไง
คุย ไอ้สัตว์
พี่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  เฮ้ยเดี๋ยวมันวกมาว่ะพี่อุ้ม
เออ ว้ายพี่ไปว้ายว้าย ไอ้เหี้ยมา
โอ้ยมุมเดียวกันเลย
มุมนี้แหละ ว้ายไผ่โหไผ่เรืองแสงทั้งหน้าเลย กูหันมาตกใจเลย มาแล้วเฮ้ยเฮียตกใจไอ้สัตว์เข้าเกมแป๊บเดียวมึงวิ่งพุ่งมาเลย มีเก้าวินะขี้โกง ล้มแล้วนอน ว้ายเฮียเกือบหลังแทบขาด ว้ายเฮียตกใจมัวแต่มอง TikTok โอ้โห TikTok ทำกูอีกแล้ว ว้าว เชี่ยอะไรวะ มันมีแบบเปิดเองด้วยเหรอ
ประตูอยู่หลังบ้านปาร์ตี้นรก
อืมอืมอืม ไอ้เหี้ยไม่ทันไผ่ทันไหมมาแล้ว
โลกนะ
ไผ่ไผ่